วันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรที่เราจะได้พบกับคู่บ่าวสาวที่เป็นคนที่รักกันที่สุดในค่ำคืนนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคู่บ่าวสาวทั้งสองท่านบนเวทีครับคุณฉัตรพงษ์และคุณจุติมาพรครับเรียนเชิญครับ ระยะทางนะครับทำให้รู้ว่ายังมีคนที่รออยู่ปลายทางนะครับคำนี้ คลาสสิกมากๆนะครับ เอาละครับจะเข้าสู่ช่วง พิธีการผ่านไปครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นช่วงแบบไม่เป็นพิธีการเดี๋ยวเรามากลับเข้าช่วงพิธีการอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นช่วงสัมภาษณ์ คู่บ่าวสาวเดี๋ยวผมรบกวนขอไมค์อีกสักหนึ่งตัวได้ไหมครับ ก่อนมาคุณเบิร์ตบอกว่าพี่เอจัดเต็มเลย ผมก็บอกว่าคำว่าเต็มของเบิร์ตมันอาจจะแค่ครึ่งแก้วของพี่ก็ได้นะครับสัมภาษณ์ในสิ่งที่ไม่ได้มีใน Presentation ก่อนดีไหมครับ ดีไหมเราเริ่มอย่างนี้ก่อนดีกว่า เริ่มจากคุณเบิร์ตประทับใจอะไรในตัวคุณแม็กกี้เป็นพิเศษครับ
อืม
ไม่เป็นไรครับเขินหรอครับใจเย็นครับ ยังไม่เริ่มเลยครับคุณเบิร์ตช็อตเด็ดอยู่ข้างหลังครับ
อืม
เอาเดี๋ยวก่อนแล้วครับ งั้นข้ามไปที่เจ้าสาวก่อนไหมครับ หลังจากนี้เคลียร์กันเองนะครับผมข้ามไปที่เจ้าสาวก่อนนะครับคุณแม็กกี้เรียกน้องแม็กกี้แล้วกันเนาะน้องแม็กกี้ประทับใจอะไรในตัวพี่เบิร์ตบ้างครับ
ก็พี่เบิร์ตเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่รู้จักพี่เบิร์ตมาพี่เบิร์ตทำยังไงทุกวันนี้ก็ยังดูแลแล้วก็เอาใจใส่แม็กเหมือนเดิมทุกๆวัน
ตอบเต็มมากอะลำบากคนพูดต่อนี่แหละเบิร์ตครับงานเข้าตรงนี้แหละอ้าวเชิญครับ
ก็จริงๆประทับใจ ตั้งแต่ เจอแม็กครั้งแรกแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนั้นก็ โอ้ยเรื่องมันยาว จริงผมเป็นคนโรแมนติกครับแต่ว่า เวลาพูดอย่างนี้มันนึกไม่ออกอ่ะ ชอบไปหมดเลยครับ <laughs> ชอบทุกอย่างเลย เอาเป็นว่า ประทับใจที่แม็กเขา ก็ดูแล เรา คอยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัยหลายๆอย่างนะครับ ให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิมเยอะเลย ครับผมขอบคุณมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ
เขินเหรอครับอุ้ยระดับนี้แล้วไม่ต้องแล้วนะครับสังเกตในงานจะเป็นแม็กกี้เบิร์ดใช่ไหมครับแล้วก็มีขวดซอสแม็กกี้อยู่ มีรูปนกโกรธอยู่ข้างหน้า นกโกรธหรือเปล่า ได้ยินมาว่าผมไม่แน่ใจนะแต่คนข้างๆผมบอกว่า เรื่องอะไรอะแฉได้หมด มีคนเคยบอกผมว่าคุณเบิร์ตเนี่ยคนเคยบอกเมื่อสัก5 นาทีที่แล้วก่อนขึ้นเวทีนะ เขาบอกผมว่าคุณเบิร์ตเป็นคนที่ เกรงใจ คุณแม็กกี้มาก ไม่ใช่เกรงใจธรรมดานะ ผมใช้คำว่าเกรงใจมาก จริงไหมครับ
เกรงใจมากๆเลยครับ
มีเรื่องไหนบ้างไหมครับคุณแม็กกี้ที่เวลาคุณแม็กกี้ไม่พอใจคุณเบิร์ตแล้วคุณเบิร์ตเขา ทำบางอย่างที่คุณแม็กกี้ประทับใจที่สุดและรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คุณแม็กกี้ฝากชีวิตไว้ที่เขาได้ ไม่ช็อตกระทันหันเลยนะฮะอันนี้ครับ
ก็มีอยู่หลาย ๆ ครั้งที่พี่เบิร์ต คอยดูแลแล้วคอย ให้กำลังใจ บางเรื่องที่แบบ เครียด ให้คำปรึกษาในทุก ๆ ด้านค่ะ พี่เบิร์ตให้คำปรึกษาในทุกด้าน ในบางครั้งที่แบบเราไม่คิดว่าพี่เบิร์ต จะสนใจในเรื่องนี้จะ ให้กำลังใจเราได้ดีแล้วผ่านพ้นในสิ่งที่แบบ เรารู้สึกไม่ดีทำให้เรารู้สึกดีขึ้นทุกครั้งค่ะ